เจริญพรลูกๆทุกคนนะคะ วันนี้มีคำถาม ถามแม่ว่ากรรมติดปีกจริงไหมคะ ต้องบอกว่า ไม่แน่นอนเสมอไป ขึ้นอยู่กับว่า บุคคลที่กระทำกรรมนั้น อดีตเคยทำไว้ก็จริง เราแก้ไขไม่ได้ แต่ปัจจุบันเราตั้งหลัก เพราะปัจจุบันสำคัญที่สุด ถ้าปัจจุบันลูกเพียรชำระใจให้เป็นกุศลอยู่เสมอ และเพียรตัดอกุศลที่มันเกิดขึ้นในใจอยู่เสมอ กรรมเก่าก็จะอ่อนกำลัง แล้วก็จะชะลอลง แต่ถ้าหากว่าลูกไม่สำรวมระวังใจ ระวังวาจา และการกระทำไม่ได้ทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมเท่าที่ควร มันย่อมส่งผล ติดปีกแน่นอน เพราะลูกไม่มีต้นทุนใหม่ ลูกไม่มีเอ่อเปรียบทางโลกก็เหมือนกับว่า ในเมื่อตัวเองรู้ว่าเป็นหนี้ แต่กลับไม่ขยันขนขวายที่จะหาทรัพย์ เอาไว้ตุน แค่หากินไปวันๆและพอส่งดอกเบี้ย และถ้าเกิดวันไหนที่ไม่มีแรงจะทำกินล่ะลูก ติดลบแน่นอน เพราะฉะนั้นกรรมเก่าก็จะต้อง มาประกบและตัดรอนสังขาร ทำให้อายุสั้น หรือเจ็บไข้ได้ป่วย ที่มีเท่าไหร่ หาไม่ได้เท่าไหร่ ก็ต้องเอาไปรักษาตัวเอง หรือรักษาคนที่ตัวเองรัก นั่นมันคือ กรรมติดปีกมาแล้ว เจริญพรลูก